เดี๋ยวก็
อะไรนะ นี่เมนูอะไรครับปลาร้า อะไรนะ ปลาร้าลอย ปลาร้าลอยนะ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว70ค่ะชิ้น45
อ๋อ ชิ้นละคือแบ่งครึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าทั้งตัวนี่ ตัวหนึ่งจะยาวอย่างนี้ เท่ากับชิ้นเดียว45ใส่น้ำด้วย
ใส่น้ำ
อ๋อใส่น้ำด้วยเขาเรียกว่าหม้อปลาร้าเหรอ
ใช่ปลาร้าลอย
ปลาร้าลอยเหรอ คล้ายๆหม้อปลาร้าโคราชเลย
ใช่ใช่แต่ว่าทางอยุธยาเขาจะเรียก ปลาร้าลอย
ปลาร้าลอย
ใช่ค่ะ
ขายที่ตลาดนัดแกรนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้กินแบบ <laughs> ถึงหัวตลาดเลยนะ
<laughs>
กินแบบปลาร้านะครับ
หอมมาก
นี่ก็ปลาร้าปลากระดีเหรอปลาร้าอะไร
เป็นปลารวมค่ะ
ปลารวมปลาร้ารวมเนาะ
ใช่ใช่
โหแล้วมีอะไรเขียวๆพริกลอย
พริกลอยค่ะพริกหยวก
อ๋อถ้าใครต้องการเผ็ดๆหน่อยก็เขาจะตักใส่ให้ด้วยนะ
ใช่ ใช่แถมให้ด้วย
นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ
ใช่ค่ะ
น่าจะ work เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห มันจะหอมมาก หอมปลาร้านะแต่บางคนอาจจะไม่ชอบกินปลาร้านะแต่ถ้าใครชอบปลาร้าคือมาร้านนี้เลย
ใช่ใช่ ค่ะ
เนี่ยดูดิตัวอ้วนๆเลย
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
ใช่ไข่ปลาดุกอร่อยมาก
อุ้ยไข่ปลาดุกไข่ปลาดุกอร่อยมาก
ใช่
อ๋อผมเพิ่งเคยเห็นไข่ปลาดุก
อร่อย
มันจะออกเขียวๆเนาะ
ใช่แต่ว่ามันอร่อยนะ
ปกติไข่มันจะออกสีเหลืองแต่ไข่ปลาดุก
ใช่ ไข่ปลาดุกเป็นสีนี้ค่ะ
ไข่ปลาดุกเป็นสีนี้ อ๋อทำวันละกี่ตัวครับเนี่ย
วันละ อะไรดีคะพี่เลือกก่อนเลยค่ะ 80 ตัว
80 ตัวนะ
ใช่
นี่แล้วครับสั่งเลยครับ
เอาหัวหนึ่ง
หัวหนึ่งเนาะ
เอาหัวหนึ่งใส่พริกป่นเลยไหมคะ
ช้อนเดียว
อ๋อจะใส่พริกป่นด้วย
อันนี้ก็สุดยอดเผ็ดมาก
เจ้าเนี่ยเหรอเจ้าเด็ด
ใครดูแล้วสมองเขาเยอะเผ็ดนะ ไม่กล้าว่าครับ
นี่แบบนี้อ๋อใส่พริกป่นมาให้แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้าไป แล้วก็พริกเม็ดลอยอีก
พอแล้วน้ำนิดเดียว
ใช่ค่ะ
นิดเดียวพอแล้ว
น้ำมันเนี่ยไปคลุกข้าวนะ แล้วก็กินกับเนื้อ โอ้ นี่ครับ
อ๋อ
ปลาร้าลอย
โหเร็วเว้ย
ปลาดุกลอยปลาร้าลอย
เร็วอ่ะ
เป็นของที่ ค่อนข้างหากินยากนะ นี่ครับ ใช้ปลาดุกอะไรนี่ปลาดุกนาเหรอปลาดุกอุย
ค่ะเป็นปลารัสเซียค่ะ
อ๋อปลาดุก
รัสเซีย
รัสเซีย นั่นยังดิ้นดิ้นอยู่เลยข้างในนะ
<laughs>
ไม่ใช่มันตายแล้ว <laughs> ตายแล้วตายแล้ว
ได้เลย
อันนี้พอสุกแล้วเขาจะออกมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะพอสุกเขาก็จะขึ้น
แล้วเวลามันสุกมันจะจมมันจะลอย
มันลอยค่ะ
ถ้าสุกแล้วจะลอย
เขาเลยเรียกปลาร้าลอย <laughs> เห็นไหมเนี่ยมันเริ่มลอยแล้วมันเริ่มลอย
อ๋ อ ถ้าลอยคือสุกแล้ว
ใช่
นี่เขาเรียกถึงที่มาของคำว่าปลาร้าลอย
ใช่ค่ะ
นี่ปลาร้าลอยนะ โอ้โห
อะไรดีคะ เอาไปตัวเอาหางละ ใส่พริกป่นไปไหมคะ เผ็ดไหม
เอาหาง
เผ็ดไหมคะ
เรื่องหางก็ได้เรื่องหัวก็ได้ นี่ถ้าแบบนี้เท่าไหร่เนี่ย
45 บาท
ครึ่งหนึ่ง45
อะไรดีคะพี่
นี่ นี่ดูกันยาวๆเลยใครไม่เคยกินปลาร้าลอยนะ ทางอยุธยาเขาเรียกปลาร้าลอยนะทางอีสานทางโคราชเขาเรียกหม้อปลาร้า
ตัว70ค่ะ
กินกับขนมจีนได้นะ
เอาไข่ไหม
หรือว่าจะกินข้าวสวยร้อนๆกินกับผัก
อะไรดีคะพี่
น้ำพริกผักได้
เอาตัว <laughs> ใส่พริกป่นไปไหมคะ เผ็ดไหม
นี่ อันนี้คือทั้งตัว70โอ้ได้พริกกี่เม็ดเนี่ย
เยอะ
5-6 เม็ดเนอะ
แล้วแต่ลูกค้าชอบ
โอ้แล้วทั้งหมดแล้วก็ใส่เข้าไปอีก
ใช่
เขาเรียกว่าพริกลอย แล้วก็ปลาร้าลอยด้วย กลิ่น หอมตลบอบอวน นี่
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว70ค่ะลูกค้า มีไข่ด้วย ไม่เอาไข่เหรอ ใส่พริกป่นไปไหมคะอะไรดีคะพี่เลือกก่อนเลยเผ็ดไหม
ใช่
เผ็ดไหมคะ
ขายดีนะเนี่ยจานนี้ นี่เขาปรุงรสแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรุงรสพร้อมกินเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยอร่อย
เอาหางครับ
หาใส่พริกป่นไหมคะ
นี่คนเขาเคยซื้อเขาจะเลือกส่วนหัวกับส่วนหางเขาจะชี้เลยเอาหัวหรือเอาหาง
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ครึ่งหนึ่ง
45
45 บาท ถ้าหัวเท่าไหร่นะ
45เหมือนกันค่ะ
หัวก็ 45หางก็45แล้วแต่ที่ชอบเอาหัวหรือเอาหาง หรือจะเอาทั้งตัว โอ้โห
ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เราขายตามราคาปลา ถ้าปลาตัวเล็กก็ขาย40อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
วันนี้มันตัวใหญ่ก็เลยขาย
วันนี้ถือว่าตัวใหญ่เนาะ
ใช่
นี่หมดแล้วหมดเลยเหรอ หมดแล้วหมดเลยนะ ปลาลอยปลาดุกลอยนะ เมนูปลาดุกลอย ใช่ไหม
ปลาร้าลอย
ปลาร้าลอย
ใช่
เมนูปลาร้าลอย นี่ เริ่มจะลอยแล้วไหนตัวไหนลอยมั่งนี่ลอยหลายตัวเลย ลอยนี่คือสุก
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยัง
อ๋อเขาจะเช็คได้นะ นี่โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะจะมาอุดหนุนแม่ค้าก็ด้วยนะตลาดแกรนด์อยุธยานะครับสวัสดีครับ